เฮ้ย แจ็คอุ้มเดี๋ยวก็ไปทั้งคู่นะ
กลัวมันกลัว
อ๋อมันกลัว ว่าแล้วไม่ลงอ่ะ
ตาขายไหน เออ
โอ้โห
บินบิน
พยศพยศ
อืม
เอาแล้ว
ขึ้นมาเลย
ขึ้นอย่างเดียวเลยลูก โอ้โห ไม่เอา
อืม
ไม่เอาไม่เอา
เอเดนไม่ลงเลย
กลัว
กว่าน้ำอะ
โอ้ยแจ็คเขาเก่งนะแม่นะไม่กล้าเล่นไอ้แจ็คอ่ะไม่กล้าเล่นนะกลัว
อืม
มันกลัว ไม่เอาไม่เอา
กลัวนิดนึงเหรอ
ทำไมเจ๊เหยียนไม่นั่งลงแถวแถวนี้ก่อนแน่
เออนี่นั่งขานั่ง
นั่งให้มันได้นี่ก่อนมันผลักมันได้แล้วมันกลัว
ไม่ได้นั่งแล้วเนี่ย บินบินบิน
เอเดนลงได้แค่เท้าแล้วก็ไปเลย
เป็นไง มันเป็นไรอ่ะ เป็นไร <laughs> ขึ้นแรงเหรอ ขึ้นแรงปะ ขึ้นแรงกลัวเหรอ กลัวกลัว กลัวเหรอโลกขึ้นแรงอะเป็นไงเป็นไงบ้างมันเป็นไง
เอาน้องไปดีกว่าวะ
เห็นพี่แจ็คไหมเห็นพี่แจ็คเลยเห็นพี่แจ็คปะ
ตามมัน
ขาเป็นไง
ตามมัน ตามมัน
มันเป็นยังไง
ตามมันเหยียด
ขามันเหยียดไม่ไปเดินชายๆแล้วล็อกก่อนก็ไม่เอา
Wash
ไม่เอาเหรอ
hand.
ไม่เอา
Wash นี่แปลว่าล้างเหรอ ล้างมือ
เดี๋ยวก็แห้งลงเดี๋ยวลมพัดก็แห้ง เป็นไรเดี๋ยวแห้ง
เดี๋ยวเพื่อนเราไปล้างน้ำทะเลหน่อย เอารถไปล้างน้ำทะเลไป
เออเล่นรถไป
เอารถไปเล่นเอารถไป ล้างน้ำทะเลไป
เอาไปล้างน้ำก่อนนะเอาไปล้างน้ำ
ล้างใกล้ๆนะไปให้กิน
เออไปล้างน้ำตรงเนี้ยตรงนั้นน่ะเออไปไปไป ไปไปไปกับป้าไปกับป้าไปกับป้า แล้วเลาะตรงนี้ก่อนนั่นตกใจ
อืม
นี่นี่ไปเอารถมาไปเอารถมาสิ ไปเอารถมาเลยไปเอารถมา เอารถมา
อืม
ไปเอารถมาเออเอารถมา ไปเอารถมา <laughs> น่าพี่แจ็คคานมาแล้วน่าพี่แจ็คคานมาแล้ว
โอ้พ่อเนี่ย
อืม
บินบินบิน
ไม่ไม่พี่อุ้มเดี๋ยวพี่อุ้ม
ขี่คอขี่คอ
บิน
เอาแค่ตรงเนี้ยพอแจ็คไม่ต้องลงแค่ตรงเนี้ย ให้นั่งตักตรงเนี้ยพอ นั่งตรงนั้นแหละพอแล้วเออพอ
บินบินบินนี่ก็ลูก
เอาแซกแซก
เออ เออ
แซกเนี่ยเอาทรายไปตักตรงโน้นหน่อยตรงนั้นน่ะตรงเนี้ยน่ะ
ไปนั่งนั่นแหละเออนั่งนั่นแหละ
ต้องให้มันไม่นี่ไม่กลัวขึ้น
บิน บิน บินบินแดงแดง บินใหญ่บินโอ้บิน โอ้บินโอ้ โอ้